ไม่ได้มาอุ้ม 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 โอ้โห ร้องขนาดนั้น ไม่ได้มาอุ้ม มาดูว่ามาทำอะไรกัน ไม่ได้มาจับมาอะไรเลย ไม่ได้มาจับ โอ้โห กลัวจะมาเอา จะไปไหนล่ะ เห็นแม่กุ้งมาดูแม่กุ้งนี่ มีไหมมีแม่กุ้งไหมดูนะบ้านแม่กุ้งนี่นะดูส่องดูนะบ้านแม่กุ้งดิจะเงื้อมองต้นทางดิ เห็นใครไหม มีอะไรไหมไอ้โคล่ามันออกมาเล่นไหม ดูดิ น่ะโหกลัวเขาจะมาอุ้ม สนุกไปคนเดียวเฮ้อะส้มซ่าน่ะ ไม่กล้ามาจับมาบายหรอกเขาอยู่กับพ่อเขา โอ้ยหน่อยเดียว <laughs> โดนตัวก็ไม่ได้ โอ้ยโดนตัวก็ไม่ได้ จับหน่อยสิเขาจับหน่อยนึง ออกมาข้างนอกเขาจับหน่อยได้ไหมอ่ะ ฮะ เขาจับหน่อยได้ไหม เขาบายนิดนึงได้ไหมตัวเนี่ย เวลาอยู่ในบ้านไม่เห็นจะทำแสดงอย่างนี้